สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ Plants versus. Zombies สอง Zombossium ค่ะ ตอนนี้นะคะปูก็เล่นมาจนถึงด่านที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ และนี่ก็คือ ห้า ด่านสุดท้ายของเอ่ออีเวนต์นี้ค่ะ โอเค แล้วก็รางวัลที่เราจะได้รับในตอนนี้ก็คือ Shadow Pea Shooter นะคะ ได้ ยี่สิบห้า ใบ ซึ่งปุ๊กไม่มีตัวนี้เลยนะคะ เราก็สะสมไปเพื่อที่จะปลดล็อกนะ แต่ตอนนี้ก็คือต่อให้ได้เราก็ยังปลดล็อกไม่ได้อยู่ดี เสียงปุ๊กจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้จมูกตันนะ หายใจทางปากแล้วก็พูดทางปากอย่างเดียวทุกคน อ่ะไปด่านที่ ยี่สิบเอ็ด ไปกัน จัดการซอมบี้โรมัน เวลาจะจัดการผีเราก็ต้องใช้ข้าวสารเสกใช่ไหมอ่ะ รอบนี้เราจะใช้ข้าวเหนียวค่ะ เฮิบ เฮิบ โอเค แถวนี้จะเป็นทานตะวันทั้งหมดเลย แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวไป เฮิบ โอ้ รู้สึกว่าจะมีอากาศหนาวค่ะ ต้องวางตรงนี้เอาไว้ ป้องกันไม่ให้ต้นไม้เราแข็งค่ะ โอเค ค่อยๆใส่ไป ข้าวเหนียว ฮึบ เฮ้ย ได้อยู่ สู้ได้อยู่ทุกคน ช่วงนี้ทุกคนก็ต้องทนกับเสียงของปุ๊กแบบนี้ไปก่อนนะทุกคนนะ ไม่อยากหายไปไหนเลย ถึงแม้จะไม่สบายแต่ก็ไม่อยากหายไปจากใจพวกเธอ โอ้ มากันแล้ว อ่ะ ใช้หน่อย ใช้แผ่นฟูดหน่อยค่ะ โอเค ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก อย่างโหด เรียบร้อยค่ะ ต่อไปด่านยี่สิบสองค่ะ บังคับเล่นมา แต่ว่าจะมีตัวบินมาด้วย เราก็ต้องใช้ตั๊กแตนสินะ เราลองเอาอะไรเกี่ยวกับทะเลทะเลไปบ้างนะคะ ในด่านนี้ อ๋อ อย่าให้ต้นไม้ข้ามตรงนี้มา เอ้ย ไม่ใช่ อย่าให้ซอมบี้ข้าม เอ่อ ทุ่งดอกไม้นี้มานะคะ ไอ้ดอกไม้ตรงนี้ โอเค ฮึบ ดังนั้นเราก็จะต้อง เอาตั๊กแตนขวางไว้ก่อนทุกคน ปึ๊บ เอ้ย ปุ๊กน่าจะเอาไอ้ไฟมาช็อตตรงกลางนี้ด้วยนะ ปึ๊บ ไหลมา ไหลมาเจอกัน เร่งเวลาหน่อยค่ะ เฮ้ย จะได้ไหมเนาะ น้ำ โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ แถวบนอย่าลืม ตอนนี้อยากได้เงินมากเลย ฮึบ โอเค น้ำ เงินมา เงินมา เฮ้ย เออ นึกว่าหลุดมา โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ใส่น้ำค่ะ เงินมา เงินมา เฮ้ย ฮึบ เจาะ จึ๊ก จึ๊ก ไหวอยู่ปะ โอเค ได้อยู่ เอาตั๊กแตนไว้ตรงนี้ ช่วยอีกชั้นหนึ่ง เอาจบแล้ว โอเค ป่ะ ต่อไปด่านยี่สิบสามค่ะ อ่ะ รอบนี้เล่นมูนค่ะ ทุกคน รู้ไหม ตอนนี้จมูกปุ๊กไม่ตันแล้ว เมื่อกี้ปุ๊กวิ่งไปกินพริกหนึ่งเม็ดมา แต่ตอนเนี้ย เผ็ดมาก แสบ เผ็ดจริงๆ อาจจะมีเสียงซีซาดนิดนึง อ๋อ แต่ก็ยังดีกว่าจมูกตัน ตันแล้วพูดไม่รู้เรื่อง โอเค เราเล่นตัวนี้ดีกว่าค่ะ ตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ กริม กริมใช่ไหมมันชื่อ ชื่อกริม กริมโรสปะ โอเค ฮึบ แต่แถวหลังใส่ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถอนนี่ ใส่ตรงนี้ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้มันดีเลย์ช้าจังอะทุกคน โอเค ข้างบนอีก ข้างบนอีก ฮึบ ดูดไป เออ โอ๊ย แต่ดูดไปต้นไม้หายเลยเหรอ เอ้ย จริงด้วย ถ้าดูดไปต้นไม้หายเลย โอ้ย คุ้มไหมวะเนี่ย เลยไม่ค่อยได้เล่นไง เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ไง แม่งดูดต้นไม้หายไปเลย ฮึบ โอเค หนามข้างบน หนามข้างล่าง ฮึบ ฮึบ ดูดไป ดูดไป เอ้ย ข้างล่าง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทันอยู่ ทันอยู่ ดีเลยทัน ไม่แตกทุกคน ไม่แตก ทันอยู่ โอเค ฮึบ เร่งเวลาหน่อยค่ะ เงินมา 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 ฮึบ ฮึบ โอ้โห โผล่มาตรงนี้เลยเหรอ ช้าจริง โอเค เร่งเวลาใหม่ อันนี้สักแถวหนึ่งแล้วกัน โอเค ฮึบ ฮึบ เออ เออ จบแล้ว อาจจะงงๆนิดนึงนะคะด่านนี้ โอเค ต่อไปด่านยี่สิบสี่ค่ะ รอบนี้มีแต่ตัวโหดๆทุกคน เราจะต้อง เอ่อ ตั้งใจเล่นแล้วนะ โอเค ถ้าจะให้แรงที่สุดนะคะ ก็จะต้องเป็นบลูเบอรี่ค่ะ วันนี้ ตอนนี้เราจะเล่นสายบลูเบอรี่ เฮ้ย ไม่รอดทุกคน บลูเบอรี่ไม่รอด แตก โอเค ไม่รอดเล่นใหม่อะทุกคน รอบนี้ ไม่ work เล่นใหม่ ปึ๊บ ข้างล่าง ข้างล่าง เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเค อ่ะ ได้มาใส่ทานตะวันเลย ปึ๊บ ไหน มาเล่นไหนอีก โอเค ค่อยๆใส่ไป ปึ๊บ โอเค รอเงินอีกนิดนึง โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราใส่ทอดวูดค่ะ ใส่ตรงนี้เลย นี่ใส่หนามด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดี <laughs> อ่ะเงินมา ไหน กองกอยมาเลนนี้ใช่ปะ โอเค เอ้า โดนไอ้นี่มันเบียดอะทุกคน แสดงว่าเราต้องวางทอดวูดไว้เลนนี้แล้วแหละ อีกแถว อีกแถว ปึ๊บ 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 อีกแถว แถวไหนโหดมาเลย เห็นไหม โหดมาก เอ้า ทำไมโดน โดนขยับมาเรื่อยเลยอะทุกคน ตี เออ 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 อ่ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โหดมาก เลเวลสามแล้วด้วยไง ปึ๊บ โอ้โห เงิน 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 โอ้โห มาอีกเหรอ ใส่เงินเข้าไปอีก โอ้โห โหดมาก โหดมาก โหด ไม่รู้จะโหดไปไหนแล้ว เรียบร้อยค่ะ ต่อไปด่านสุดท้ายค่ะ ท้ายสุดแล้ว ของอีเวนต์นี้ มาดูกันนะคะว่าจะโหดไหมเอ่ย จัดการซอมบี้เหมือนเดิม แต่รอบนี้นะคะ ดูท่าทางมันจะมากันหมดเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับโรมันโรมัน โหดมาก็โหดกลับค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เคลียร์ที่เคลียร์ทาง เดี๋ยวจัดการ gravestone เอ gravestone สองอันนี้ก่อน โอเค มูน เดี๋ยวนะ มูนจะเลยมันตรงนี้นิดนึง เฮ้ย ทำไมเดินเร็วจังวะ แตงโม มูน โอเค อ่ะ เร่งเวลาค่ะ ปุ๊กจะบอกเลยว่า นี่คือการโหดมาก ฮึบ ฮึบ โหด โหดที่สุด โหดมากๆ โหดมากๆ โอเค โอเค มาลึกแค่ไหนเราก็ไม่กลัว เพราะเราโหดมาก เอาเงินมา ซื้อแตงโมต่อ เงินมาเยอะๆก็เอามาซื้อแตงโมค่ะ โอ้ แทบไม่ได้ดูซอมบี้เลยทุกคน ผ่านไปสอง สองแฟลกแล้ว ผ่านไปสองแฟลกแล้ว โอเค เงินมา ข้างหลังใส่แตงโมอีก เออ เดี๋ยวเราจะเอาเงิน อ่ะ ปลูกทานตะวันตรงนี้ โอเค ปลูกทานตะวันอีก ใส่แตงโมเข้าไป ใส่น้ำ นี่ ตั๊กแตนตรงนี้เลย โหดสุดๆ โอ้โห นี่ เดินไม่เข้าเลนสามเลยทุกคน เอ้า เอ้ย เอ้ย จึกเลย จึกเลย จึกเครื่องเลย อ่ะเงิน ฮึบ ฮึบ กระแตนจึก จึกกากระทั่ว จึกไป โหดโหด โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ จบแล้ว และนี่ก็คือ ซอมบี้ที่โหดที่สุดนะเหรอ ไม่ ไม่โหดหรอก โอเค คราวต่อไปเราจะได้เจอกับอีเวนต์อะไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มารับรางวัลค่ะ Shadow Pea Shooter ยี่สิบห้า อัน เราไม่มีสักอันเลย ต้องเก็บให้ครบ สองร้อยห้าสิบ อันนะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตัวบัญชีนี่เดี๋ยวปุ๊กกำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมทุกคน โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้าค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีอีเวนต์อะไรมาให้เราเล่นกัน บ๊ายบาย